ตอนนี้พากันดูงูใหญ่นะครับ คนเต็ม ถ่ายคนแทนงูนะ สิเริ่มมาจากงูนะครับแกะรถติด ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่บอก อูหู <laughs> รถติด <laughs> ดูงู
ดูช่องนี้ค่ะ แล้วก็ซูมไปใกล้ต้นไม้
ครับ
ต้องถ่ายซูม
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บ
โอ้โหดำเยี่ยม งูใหญ่นะครับ